ลุยกันต่อครับกับอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
และรอบนี้บอกเลยครับว่ากอไก่เนี่ยคะแนนจะต้องมาแบบปั๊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 บ
เบื่อราคาคุยของกอไก่เหลือเกิน
เอา
เชิญเลยไหม
เชิญเลยดีกว่า
เชิญครับพี่แฮกครับ
เน่เน่เน่รุ่นใหญ่
เช็ดให้หน่อยเช็ดอะไรอะไร
พี่ต้องการขึ้นสูงสูงหยวนนอนลง
ได้ครับพี่โอ้ย ไม่เก้าอี้โอ้โหนี่ก็ตลก
เห็นไหมล่ะพี่น้องกูดูแลกันดี
ครับ
โอเคฮะเรามีอีกสองหมวดให้พี่แฮกได้เลือกนะครับเชิญครับพี่แฮกครับ
อื่นๆเบอร์เบอร์เช้าเช้าเอาวันฉันป่วยก่อนเลย
เลือกมาแล้วนะฮะหมวดที่สองนะครับ
ครับ
วันที่ฉันป่วย ถ้าพร้อมแล้วกับหมวดวันที่ฉันป่วยผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
มือ มืออะไรวะ ถืออือ
คำว่าอะไรได้บ้างฮะวันที่ฉันป่วยครับ
โอ้ อ้าง
มั่นใจกดตอบครับพี่แฮกครับ
งาน
กดแล้วนะครับตอบว่า
ข้ออ้าง ข้ออ้างลางาน
พี่แฮกครับคุณผู้ชมช่างสับสนเหลือเกินว่าวันที่ฉันป่วยเกี่ยวอะไรกับข้ออ้างลางานครับ
ครับ โอ้โหมันมีการลาไงลากิจลานู่นลานี่ลานั่นแต่ถ้าบางทีหยุดยาวๆเวลาลาไม่พอก็ต้องควบอ๋อลาป่วยได้ด้วย
ควบป่วย
เรื่องนี้เจอกับตัว
อ่า
จัดรายการวิทยุกับอาร์ตด้วยกันครับ
ครับ ครับ
อาร์ตเนี่ยป่วยบ่อยไม่สบายบ่อยแต่เขารู้นะว่าเขาจะป่วยวันไหน
เอ อ
คือพอดีถ้าเกิดมันมีงานเข้ามาครับเออเจ้านายครับพอดีไม่สบายวันนี้ขออนุญาตลานะครับ
เออตอนโทรไปหาเจ้านายบอกจะทำไงครับ
เอ่อ
ก็นี่ครับเออผมผมป่วยผมผมไม่ไหวครับผมผมขอขอพักอยู่บ้านนะครับ
วางสายเสร็จอยู่ที่พารากอนทำอีเวนต์อยู่
สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีครับ
พี่ชอตครับ
เ
นิ้วไหนร้ายก็
ดี๋ยวผมพูดถึงชื่อใครเลยครับ
อ๋อโอเค
อันนี้มันเป็นแค่
อาร์ตเป็นคนน่ารักเป็นน้องที่ดีรักครอบครัว
ใช่ครับเป็นแค่มุกให้เข้ากิมมิคเฉยๆครับพี่ครับ
ครับ
ยืนยันคำตอบว่า
ข้ออ้างลางาน
ข้ออ้างลางานเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เฮ็ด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 
เฮ้ย
เฮ็ดเอ้า
เฉลยแล้ว
อ๋อ
โอ้ยอยู่ข้างไหนวะ
ก็โอ้โหเชียร์ซะเสียงดังฝั่งเราสู้ไม่ได้ฝั่งนานๆแล้วมันเคิร์มไง
เราอยู่ด้วยกัน
ตอนนี้เวลาดีมากครับเหลือเวลาอีกสามสิบสองวินาทีนะฮะกับอีกสองคำสบายๆเลยพี่แฮกครับ
ครับ ครับ
เก็บคะแนนเต็มไม่ได้นะฮะ
จ้ะ
วันนี้ฉันป่วยเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ไปไปไหน ไม่ นา น้ำ น้ำ อะไรอะ
วันนี้ฉันป่วยครับมั่นใจกดตอบนะฮะพี่แฮกครับ
แค่ แค่ไม่ได้ แค่
พี่หยวนรู้แล้ว
หน้า แค่
พี่แอร์รู้แล้วพี่แอร์รู้แล้ว
สาวๆรู้แล้ว เออพี่แอ๊ก วันที่ฉันป่วยคำนี้คือคำว่า
แค่ไม่ได้แต่งหน้า
แค่ไม่ได้แต่งหน้ามันเกี่ยวอะไรกับวันที่ฉันป่วยครับ
มันก็ดูโทรมๆซีดๆปากซีดๆคิ้วไม่มีคนก็เลยเข้าใจผิดเฮ้ยวันนี้ไม่บ่ายบ่บ่
อ๋อ
ผู้หญิงผู้หญิงส่วนมากเพื่อนทักเวลาหน้าโทรมไป
อ้าวใช่จริงๆผู้ชายไม่ค่อยเจอ
อ่าหน้าสด
จ้ะ
เอ่อไม่ไม่ทราบผู้หญิงเคยเจอไหมฮะ
ขนาดแต่งแล้วยังมีคนทักเลยค่ะ
ว่าป่วย
โอ้โห
หนักกว่าเดิม
ผมซะท็อปโอ้โหพี่แอนเล่นสักขำเลยนะครับทางนี้ไปต่อไม่ถูกเลยอะ
เอา ครับ
โอเคนะฮะกลับมาที่คำตอบของพี่ฮักนะครับยืนยันคำตอบว่า
แค่ไม่ได้แต่งหน้า
แค่ไม่ได้แต่งหน้านะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ โอเคนะครับตอนนี้พี่ฮักนะฮะเหลือเวลาอีกหกวินาทีสุดท้ายครับ
ครับ
มันทำอะไรได้มั้งเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาคำสุดท้ายครับ
โอ้โห
อักษรมาครับ
โอ้
ลองพูดมาพี่วันที่ฉันป่วยมีอะไรบ้าง
ย
อยากคอยคอย
มีคำที่พี่พูด
คอย
มีคำแรกมีคำแรก
เดี๋ยวเวลาหมดครับพี่ฮัก
ให้ เธออยากให้เธอมาดูแล
เฮ้ย ขยายความให้กับคุณผู้ชมเข้าใจหน่อยว่าวันที่ฉันป่วยกับคำตอบว่าอยากให้เธอมาดูแลเกี่ยวข้องยังไงกัน
มันเป็นความออดอ้อนของสภาพจิตใจ
ครับ
คนเราเนี่ยเวลาใจอ่อนแอหรือร่างกายอ่อนแอนะสิ่งที่ต้องการ แม่ละหนึ่ง
ครับ
สอง เธอละ
เออ
อยากให้เธอมาดูแลเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เชิญครับพี่แอน อ่ะพี่แอนครับตอนนี้สุดท้ายเลือกหมวดไม่ได้แล้วนะฮะเหลือหมวดสุดท้ายเลยนะครับ
ทำไมอะคะ เราต้องมีสิทธิ์ได้เลือกสิคะ
ก็พี่ ครับในชีวิตพี่พี่ก็เลือกไปแล้วนี่ครับ
อ่ะพี่เลือกเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะ
เล็กๆน้อยๆ เลือกมาแล้วครับหมวดเล็กๆน้อยๆนะครับคำแรกผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ไม่ยากพี่แอน
อะไรอ่ะ
เล็กๆน้อยๆจะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างครับคำนี้สั้นด้วยฮะ
โอ้โหพี่โอ้โห
หมดแล้วครับ
โอ้โห
เกือบหมดแล้วไหมเกือบหมดแล้วไหมล่ะ
โอ้โห
โอ้โหเหลือคำเดียว
พี่แอน พี่แอนพี่แอนตอบให้ผิดนิดนึง
ตอนแรกพี่ก็ไม่มั่นใจพี่ก็รอให้ใกล้ๆก่อนนี้
พี่แอนตอบว่า
แค่มดกัด
เล็กๆน้อยๆแค่มดกัดนี่มันเกี่ยวข้องอะไรกันครับ
ก็แบบนิดเดียวเหมือนแบบแค่มดกัดจิ๊ดๆอย่างนี้
โอ้เป๊ะเลยอธิบายครอบคลุมมากฮะดีมากใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ครอบคลุมมาก ใช้เวลานิดเดียวในการตอ่บ
ใช ดีทุกอย่างครับ
ถูกต้อง ไม่เป็นไรไม่ต้องช่วยพี่ก็ได้พี่ขอบคุณ
ดูปลอมเหรอฮะ
ดูปลอมมากดูเฟกมากจริง
โอเคครับ
อ่ะลองดูนะครับตอบมาแล้วครับว่าแค่มดกัดเป็นคำตอบที่ คำต่อไปพร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมนะไม่พร้อมลุยเลยดีกว่าครับผมขอคำปริศนาครับ
ค่ะ ลุยค่ะ
อักษรมาครับ
อุ้ยข้อนี้พี่แอนต้องรู้
จริงเหรอ
ไม่ยาก
อะไรอีกอ่ะ
คำก็ไม่ยาวด้วย
กินก็ รักกัน
พี่แฮกพี่หยวนรู้แล้ว
เราก็
ระดับครูบาอาจารย์เลยนะครับ
แพรรู้แล้วนะครับ
กดก่อนกดก่อน
คืออะไร
เล็กๆน้อยๆตอบว่า
เราก็ยอมกันไป มันต้องใช่มันต้องใช่
ยืนยันคำตอบว่า
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไปนี่มันเกี่ยวข้องอะไรกันครับ
ใช่ มันเป็นเนื้อเพลงค่ะ
ของใครเอ่ย
ของพี่ปั่นเป็นเพลงที่ร้องกับพี่ปั่นบ่อยมาก
อ๋อ
แต่ก็ร้องผิดตลอดนะก็เลยไม่แน่ใจว่าเนื้อจะถูกไหมก็คงถูกละค่ะ
ครับผม
น่ะ
เอาละครับยืนยันคำตอบว่าเราก็ยอมกันไปนะครับเป็นคำตอบที่
ลองดู
ถูกต้อง แต่ข้อมูลที่พี่แอนให้มาถูกเลยนะครับว่าเพลงนี้นะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นเพลงของพี่มาริวันเจมิน่านะครับร้องกับพี่ปั่นนะครับ
ใช่ไหม ใช่แล้ว
เอาตอนนี้ครับเหลืออีกคำเดียวนะฮะแล้วเหลือเวลาเยอะพอสมควรครับกับอีกยี่สิบวินาทีนะฮะ
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาให้หมดไปเลยนะฮะผมขอคำปริศนาครับ
โอ้ยยาวไงเราไม่ยาวๆนะเลย
อักษรมาครับ
เราควรจะใช้เวลาให้หมดเนาะเพราะมันยาวมาก อะไรอ่ะ
ปล่อยเวลาหมดเลยพี่แอน
อะไรอ่ะ กลับ อะไรอ่ะ
เล็กๆน้อยๆครับเป็นคำว่าอะไรได้บ้างครับพี่แอนครับ
อุ้ย
พี่แอนครับเวลาหมดแล้วครับต้องตอบแล้วครับ
หยอดกระปุก หยอดกระปุกวัน
เร็วๆมาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้วเร็ว
ถูกแล้วครับพี่ถูกทางครับ
ไม่ได้เหรอ
หยอด
เมื่อกี้พูดคำว่าอะไรบ้าง
หยอด
หยอดมีครับ
กระปุก
มีครับ สะสมอ่ะมันการสะสมเขาเรียกอะไร
วัน หยอดกระปุกวันละหนึ่งบาท
เอ อ
เสียใจ
หยอดกระปุกวันละหนึ่งบาท
ใช่
จริงๆนะอยากจะบอกน้องๆนะครับแล้วก็เยาวชนที่ดูอยู่ตอนนี้การเก็บหอมรอมริบนะฮะเล็กน้อยหยอดวันละบาทสองบาทยี่สิบบาทหลายๆวันเข้าเนี่ยมันก็จะเป็นเงินมากขึ้น
ค่ะ
สะสมเนาะ
วันละเล็กวันละน้อย
เริ่มจากเล็กน้อยถูกต้อง